เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับโอ้โหลิ้นเป็นไงล่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ rank เอ็ม พี อีกแล้วนะตอนนี้ก็ เป็น rank อ่า Master เอ้ยอย่าพูดไปจบเลยแม่นเกิน เนี่ยน่าจะอยู่ใน rank ประมาณ Master สาม นะฮะถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะอยู่ Mas สามแล้วนะ เดี๋ <laughs> ยวเดี๋ยวกด ค่อยดูก็ได้ครับเอ้ย อะไรวะเนี่ย มาถึงกูก็ตายไปแล้วหนึ่งตัวเอาดิ drop shot ไปหนึ่งที มาเลย เขาไปกวบเอ้ยข้างบนเอ้ยไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะน้องโอ้ยยิบดอนยิบดอน <laughs> ยิบดอนอะไรของกูเนี่ยโอ้โห มาดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อท่านผู้ชมครับขอตั้งตัวก่อนนะครับผม ไม่ไหวจริงๆโอเคตอนนี้โอ้โหบีโดนยึดว่ะจะชนะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินสองตัว มาดิ มาดิอุ้ยกระตุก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  สังเกตนะเล่น เอ็ม พี ยังกระตุกเลยนะครับ บี อาร์ ไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย สวัสดีวันปีใหม่ ไหนจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีเอ้ยยังไงโอ้โหหัวแตกพอดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสองตัว โอ้โหไม่ไหวนะครับ แม่โอ้ยตัวนี้โอ้ยไอ้ score streak ผมขึ้นเต็มแล้วเดี๋ยวผมใช้สักอันหนึ่งก่อนแล้ว ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้เร็วอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้ดิ นี่ฮะแต่ก็ใช้ใช้ไปเพราะอันนี้มันยังต้นเกมอยู่นะแต่ถ้าแบบ ส่วนมากผมจะยิงแล้วได้พวก score streak กับกลางเกมนะครับ ก็เลยจะเอาไปใช้ในครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกจะไม่ค่อยใช้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันเร็วนะเอ้ยโอ้โห ตอนนี้เราโดนนำอยู่นะครับ คะแนนนะ โดนนำอยู่นะครับ โอเค ก็ขอประชาสัมพันธ์เลยนะฮะใครที่อยากเข้า clan นะครับทักแฟนเพจผมมานะครับสาย เอ็ม พี ผมขอ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คิว เด นะครับแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาย บี อาร์ นะครับสาย บี อาร์ ผมขอ หนึ่งพัน damage ขึ้นไปนะครับผู้หญิงก็ขอแปดร้อย damage นะครับผมในสาย บี อาร์ ส่วนสาย เอ็ม พี ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ขออดีต Legend นะฮะ ต้องเคยขึ้น Legend นะครับอย่างน้อยก็หนึ่ง หนึ่ง season ก็ยังดีนะครับอย่างน้อยให้มันมีในโปรไฟล์ว่าเออฉันก็เคย Legend นะอะไรเงี้ย นะครับทักมาที่แฟนเพจเดี๋ยวผมจะทิ้งแฟนเพจไว้ตรงคอมเมนต์นะครับทักมาได้เลยนะครับใครอยากเข้า นะครับผม ส่วนเรื่อง เอ็ม พี ใครอยากดูปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะเป็นไปได้ขอปืน meta ก็จะดี <laughs> MX9 นะครับทุกคนเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบบโฮเจอร์ก็ได้หรือไม่ก็แบบ อุ้ยตายเลยโฮเจอร์นะครับอะไรพวกนี้ที่มันยังพอเล่นได้แบบ Fennec ก็ได้อะไรก็ได้หรือ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะขอแล้วกัน เอ อาร์ ก็ได้นะครับแต่ว่า snipe ลูกซองไม่เอานะฮะ snipe ลูกซองไม่เล่นนะครับ นอกนั้นขอมาได้เลยนะครับโอเคเรามารับชมเกมกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ ตอนนี้ยังไงเอ้ย โอ้โห แม่เอ้ย บางทีก็แพ้แบบโง่ๆนะฮะ ยิงแพ้แบบโง่ๆเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมดูเดี๋ยวนะ มาสิจ๊ะ มามามา เอ้า ได้ยินนะ พี่ได้ยินนะน้องเดินมาข้างหลังพี่น่ะ โอ้ จบครึ่งแรกไปแล้วนะฮะตอนนี้ เราโอ้ย เราชนะว่ะ เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบหกนะครับ ครึ่งแรกนะฮะ ในครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้อ่ะผมมาสามแล้วเห็นไหม นะฮะ มาสาม มาสามแล้วนะครับ ใกล้จะขึ้นแกนมาร์แล้ว ระวังก่อน ระวังก่อน แม่งสไนฝั่งหนูโคตรแม่นเลยนะครับ ถือนวม ไปเลย นะครับ ไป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  ปาระเบิดไปแล้ว โอ้ยเพื่อนตายว่ะ เอาไม่ไม่ยึดดีกว่า ขึ้นข้างบนดีกว่าครับ สวัสดีเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยโอ้ยยิงเลือกยิงไม่ถูกเลย เยี่ยมมาก โอ้โห เก็บโอ้ยเก็บเรียบ ช็อตนี้ โคตรเทพ อือช็อตนี้โคตรเทพไปแก โอ้เดบัชชีนนะ เดี๋ยวผม โอ้โห ผมตั้งไอ้นี่เออ ผมลงอันนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เป่าปิ๊ดปิ๊ดน้องหมา เดี๋ยวผมขึ้น Grand หรือขึ้น Legend ผมก็จะเปลี่ยนชุด score streak นะครับ เพราะว่า ขึ้น Legend ขึ้น Grand อย่างเงี้ย ผม ฆ่าตัวหนึ่งสองตัวแล้วก็ตายครับ มันไม่มีทางได้ score streak พวกนี้มาใช้หรอก แต่ว่าตอนนี้มันยังใช้ได้ ยังพอยิงได้อยู่นะ ก็เลยเอามาใช้ก่อน อย่างนี้แหละ ยืนทำอะไรข้างบนจ๊ะ สวัสดี เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมรู้สึกว่าแต้ม เอ็ม พี อ่ะมันจะขึ้นเร็วกว่าสมัยก่อนนะ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นอาจจะบอกว่าเออมันมันมันยาก มันยากขึ้นหรือเปล่านะ ในการไต่แรง เอ็ม พี แต่ผมมองว่าเท่าเดิมเลย นะครับ ผมมองว่า มันเท่าเดิมนะครับ ต่อให้แรงมันเพิ่มขึ้นมา จาก ไม่มี Grand Master ตอนนี้มี Grand Master แต่ผมรู้สึกว่าแรงมันขึ้นเร็ว การเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นแรงอะมันเร็วขึ้นนะ ไม่รู้นะผมคิดไปเองหรือเปล่าเพื่อนๆคิดแบบไหนลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ แต่ผมคิดแบบนั้นจริงๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหยังเยอะ อืมสองตัว เนี่ยผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ก็เลยมาพูดมาบอกเพื่อนๆนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ขึ้นเร็วนะ เนี่ยผมเล่น ผมเมื่อวานเมื่อวานล่าสุดคลิปล่าสุดที่ผมเล่น มันเพิ่งโปร โปรห้าโปรสี่โปรห้าประมาณนี้ครับ แต่เนี่ยแป๊บเดียวผมจะขึ้นแกนแล้วครับ คือผมก็เล่นตอนคืนด้วยอะไรด้วยที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะ แป๊บแป๊บแป๊บอะครับ ถามว่ามันใช้เวลานานขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ ก็แป๊บเดียวก็ขึ้นจะจะขึ้นแกนแล้ว แต่ก็ก็เล่นแต่โหมดนี่นะฮะ เอ บี ซี กับ Hard Point เท่านั้นเองนะทำภารกิจแคนไปด้วยนะครับ ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิ เฮ้ย โอ้ย ชิปแล้ว อ้าว ลูกกระสุนหมดแล้วจ้าน้องโก๊ต อะไรนอนทำอะไรอ๋อเพื่อนจะฆ่าไปแล้ว แล้วก็ไม่ไม่น่ายากนะครับสู้ๆครับเพื่อนๆขึ้นจริงๆขึ้น Master ผมว่ามัน ขึ้น Master ตอนนี้มันไม่ได้โหดนะครับแต่ถ้าขึ้น Grand ไม่แน่นะผมไม่เคยขึ้น Grand เหมือนกันนะต้องลองขึ้น Grand นะอาจจะยากจริงๆก็ได้นะต้องไม่รู้อะตอนนี้ผมพูดได้ในฐานะตอนขึ้น เอาแค่ Pro ขึ้น Master ธรรมดาผมขึ้นผมว่ายังขึ้นไม่ยากนะครับแต่ถ้าแบบ ไปถึง Grand แล้วอะผมว่าอาจจะยากน่าดู Grand สาม Grand สี่ผมว่าก็ยากแล้วนะเพราะมันติด Master แล้วนะครับเอ้ยมันติดมันติด Legend นะครับน่าจะยากแล้วแต่ก็สู้ๆนะครับ ผมจะรีบทำคลิป เอ็ม พี แล้วก็กลับไป บี อาร์ ให้นะเพราะว่าคลิป เอ็ม พี มันไม่ค่อยมีคนดูครับสำหรับช่องผมนะเพราะว่าช่องผมมันไม่ได้ช่องทำ เอ็ม พี นะช่องผมมันทำคลิป บี อาร์ นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผม ในส่วนของ บี อาร์ นะ ผมมาเล่น เอ็ม พี แป๊บเดียวเนี่ยยิงเข้าไปดิ ผมว่าเอา rank เฉยๆนะครับให้มัน rank สูงๆทั้งสองทั้งสองอันเลยทั้ง เอ็ม พี ทั้ง บี อาร์ นะครับก็เลย อาจจะมีช่วงสลับสับเปลี่ยนการเล่น สองโหมดนี้นะฮะจบไปแล้วโอเค ก็ไปเจอกันเกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับผม
One hour later.
โอเค มาเจอกันเกมที่สองนะครับ ก็โอ้โหแต่ละคนโอ้โหชุดเทพๆทั้งนั้น นะฮะจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ก็ใครคิดถึง บี อาร์ นี่รอรอก่อนนะอีกไม่นานเพราะว่าผมคิดว่าผมรีบขึ้น เอ็ม พี ให้เร็วที่สุดจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะกลับไปเล่น บี อาร์ ให้เพื่อนๆได้ดูนะเพราะว่าโอ้โหคลิป บี อาร์ กับคลิป เอ็ม พี นี่ คนละเรื่องเลยนะ มาฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงได้ยินเสียงนะจ๊ะพี่ได้ยินเสียงปลาควันมาเหรอ คลิป บี อาร์ คลิป เอ็ม พี นี่ยอดวิวคนละเรื่องเลยนะครับผมรู้เลยว่าเพื่อนๆอ่ะคือคือผมทำคลิป บี อาร์ เป็นหลักอ่ะ เพื่อนๆน่าจะติดตามผมมาจาก บี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ดู เอ็ม พี ถ้าผมลง เอ็ม พี อย่างเงี้ยก็เลยจะรีบ ไต่แรงให้แล้วกันยิงเข้าไปดิยิงเข้าไปดิโหเป็นไง มาส่วนใครชอบดู เอ็ม พี ก็ ขอบคุณมากนะครับ ดูได้ทั้งสองโหมด แต่จริงผมก็อยากจับโหมดเดียวแหละแต่ทำไงได้เราแรงมันต้องมีอ่ะเออแรงมันต้อง Legend ทั้งคู่มันถึงจะเท่นะครับ นะผมจะเวลาผมขึ้น Legend เอ็ม พี แล้วหรือขึ้น Legend บี อาร์ แล้วเงี้ยมันอดไม่ได้ที่จะไปไต่แรงอีกอันหนึ่งนะครับ ยิงเข้าไปดิโหแต่เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวนะครับถ้าส่วนตัวจริงๆผมชอบ เอ็ม พี มากกว่าเยอะนะครับ บี อาร์ นี่เฉยๆนะ บี อาร์ นี่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ผมชอบ เอ็ม พี มากกว่านะเพราะผมรู้สึกว่า เอ็ม พี มันได้ยิง ยิงง่ายได้ยิงไวแล้วก็จบเกมไวกว่านะครับ เอ็ม พี บี อาร์ บางทีเงี้ยเก็บของเก็บของโหเก็บแม่งครึ่งชั่วโมง ไปตายอย่างเงี้ยไปตายวิเดียวเงี้ยโคตรโง่เลยนะครับแต่ เอ็ม พี นี่มันแบบ ปืนมาถึงปืนเราก็แต่งมาแล้วนึกออกปะปืนเราแต่งมาแล้ว แล้วก็วิ่งไปยิงได้สบายผมชอบ เอ็ม พี มากกว่านะ แต่ว่าทำไงได้นะโอ้โหเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ดูช่องผม <laughs> ติดตามมาจาก บี อาร์ ทั้งนั้นเลยนะฮะเพื่อนในเกมผมก็มีแต่คนเล่น บี อาร์ นะครับ ไม่มีใครเล่น เอ็ม พี เลยนะครับ โอเค ยิงหมาฉันทำไม ฉันจะฟ้องพรบคุ้มครองสัตว์ ไหน เฮ้ย เฮ้ย เล็งรอเลย มาได้ออกมาเลย บี อาร์ กับ เอ็ม พี ยิงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้อะไรนะ ผมไม่รู้นะ อย่าง เอ็ม พี อ่ะ no scope ค่อนข้างยากครับ ในระยะทุกระยะนะ คือ บี อาร์ มันยัง no scope แบบ hip fire ได้ง่ายกว่านะครับ แต่ เอ็ม พี นี่มันเล่นยากกว่านะ <laughs> ในในมุมมองผมนะ ผมผมมองว่ามันยากกว่าตรงที่ว่าเออมันเจอคนได้เร็วแล้วแบบ มันใช้ใช้ความเร็วครับ โดด gravity มาทำไมจ๊ะ พี่กระโดดได้นะจ๊ะ มันแบบมันเจอคนได้เร็วนะครับ แล้วก็ผมว่ามันยิงยากกว่าสำหรับผมนะ ผมว่า บี อาร์ ยิงง่ายกว่า แต่จุกเนี่ยต้องให้ บี อาร์ เลย บี อาร์ แม่งจุกรอบเมือง ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิ โอเคครับ จบครึ่งแรกไปแล้ว ต่อไปไปครึ่งสองกันเลย ผมจะเล่นแบบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะขึ้น Legend นะครับ ก็คือจะเล่นแต่โหมด Hard Point กับ Domination แค่สองโหมดนี้เท่านั้นนะ ผมจะเล่นอยู่แค่นี้นะครับ นอกนั้นผมไม่เล่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะเอาสนุกกับ เอ็ม พี นึกออกป่ะ ผมต้องการที่จะเอา rank แล้วผมจะรีบกลับไปสนุกกับ บี อาร์ ของผมนะครับ เพื่อเพื่อนๆด้วยแหละ เพื่อนๆทุกคนนะครับ เอาจริงๆ คนใน clan ผมก็มาเพราะ บี อาร์ ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไม่มีใครมาเพราะ เอ็ม พี เลยนะครับ ในของในส่วนของอ่าลูก clan ผมนะครับ ใครอยากเข้า clan ก็ได้ตามนั้นที่ผมพูดไปต้นคลิปนะฮะยิงเข้าดิแลมโบ้ไปยืนทำอะไรตรงนี้จ๊ะ น้องหมามาแล้ว เดี๋ยวค่อยขอใช้แล้วกัน ไหนจ๊ะอ่ะเรียกเลยแล้วกันหาคนไม่เจอ ไปเลยน้องหมา ปิ้วปิ้ววิ่งซับน้องหมาครับดีที่สุดแล้ว ยิงเข้าไปดิ เดินตามน้องหมาไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งซับมัน โอ้โหเพื่อนโหดเว้ยยิงเข้าไปดิหมากัดไปเลย มานี่อ่ะเห็นไหมล่ะ หมาผมมันหดนะฮะเฮ้ย นี่อ่ะ นี่อ่ะโอ้โหหมาตายหมาตาย อย่านะพี่รู้นะว่าอยู่ตรงนี้อ่ะเออเอ้ยกระตุกชิป ไหนจ๊ะ มาไหมจ๊ะ นี่มันอยู่ข้างหน้าผมเองเอ้ยระเบิดโอ้โหปาระเบิดไปแล้วอืมปาระเบิดไปแล้วแม่งเอ๋ยชนายเก่งจริงๆเลย โอเค ผมเอาตรงนี้แล้วกันอ่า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 น่าจะชนะอยู่นะครับตอนนี้ คือแต้มห่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่สนแล้วครับ คือได้ยิงก็พอแล้วนะฮะ แต่ก็ชนะก็ดีนะ จะได้ขึ้นแรงไวๆนะครับ เฮ้ย ต่อยแลมโบ้ต้องเจอต่อย นี่วันพันแมนหมัดเดียวพอแลมโบ้เลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวตั้งป้อมปืนก่อนแล้วตั้งตรงนี้เลย เออ ไป บี อาร์ ผม ผมเล่นอ่ะ ผมทำคลิปเสร็จผมก็เลิกเล่นนะครับ แต่ว่า เอ็ม พี เนี่ย ผมเล่นหลังไมค์อ่ะ เยอะมาก หลังจากอัดคลิปเสร็จอ่ะ ผมไปเล่นเยอะมากครับ คือขึ้นมา สามสี่ แรง สามสี่ แรงตลอด เนี่ยจาก จากคลิปเนี้ยเพื่อนๆเห็นว่ามาร์ทสามอ่ะ แต่จริงๆอ่ะผมจบเกมแล้วผมขึ้นมาร์ทสี่ไปแล้วนะครับ จากหลังก็ก่อนออกเกมอ่ะ คือผมเล่นต่ออีกประมาณ สองสาม ตา ก็ขึ้นมาร์ทสี่แล้วนะครับ ก็จะเอาให้มันขึ้นไวที่สุดอ่ะ เผื่อเพื่อนๆทุกคนเบื่อช่องผม เพราะผมทำแต่ เอ็ม พี เอ็ม พี อย่างเงี้ย ผมจะรีบกลับไปทำ บี อาร์ ให้นะฮะ โอ้ย สไนแม่นเกิน อะไรครับเนี่ย หรือเพื่อนๆชอบดู บี อาร์ หรือ เอ็ม พี มากกว่านะ ลองคอมเมนต์มาดูได้นะฮะ บอกกันนะว่าอยากดู บี อาร์ หรืออยากดู เอ็ม พี หรืออยากดูของแต่งปืน เอ็ม พี หรือ บี อาร์ เพราะว่าถ้าเพื่อนสังเกตดีๆ ผมเล่นได้ทุกโหมดนะครับ ใน บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี นะ อาจจะเล่นไม่ได้เก่งมาก แต่ก็คือยังแบบเออ มันก็เล่นได้ แล้วผมก็รู้ของแต่งปืนทั้งสองโหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ถ้าถามมาผมก็จะตอบให้นะ ถ้าใครอยากเล่นแนวปืนเหมือนผมนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เล่นยากหรอกครับ แนวปืนแบบผมนะ ก็วิ่งยิงวิ่งยิงอย่างเดียวอ่ะ ทั้ง บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี ผมก็สไตล์นี้ตลอดนะครับ วิ่งยิง เฮ้ย แลมโบ แรมบี้ ตายไปซะ นะฮะ แต่ตอนนี้ผมรับปากได้เลย ผมกล้าพูดได้เลยว่า ผมชิน เอ็ม พี แล้ว เพราะว่าผมเล่น เอ็ม พี มาเยอะแล้ว ตอนนี้หลายวันแล้วครับ กลับมาเล่น บี อาร์ ตอนนี้อาจจะมีมึนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันสลับกันเล่นมึนหัวมาก แลมโบ แลมบี้แกน่าสงสารจังเลย เฮ้ย ปืน นี่เดียเอาระเบิดไปกินซะ ก็เกมน่าจะใกล้จบแล้วนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ก็อยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็บอกมาได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะครับเพื่อนๆทุกคน